สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามากินอาหารเกาหลีนะคะ ที่ร้าน Cocobee สาขาบางนานะคะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ อาหารสไตล์เกาหลี ตกแต่งน่ารักมาก
อันนี้จะเป็นเมนูของทางร้านนะคะ
เหมือนเมื่อก่อนเรามามันร้านมันเล็กกว่านี้ป่ะเนี่ยเขาขยายร้านป่ะ
ข้าว อ่าฮะใช่ อันนี้ยอดนิยมก็จะเป็นไก่นะคะ ไก่ทอด มีเมนู ข้าวก็มีชูชิก็มีคิมบับ
หลักๆเราสั่งไปสี่จานใช่ไหมมีคิมบับที่เหมือนข้าวปั้น ไก่ทอด
รายการอาหารออกมาแล้วนะคะ ว้าว ซุปฮอมุกนะคะ พี่ออฟลองชิมหน่อยดิกำลังร้อนๆเลย ว้าวน่ากินมาก ดูหน่อยค่ะข้างในมีอะไรบ้าง
รสชาติมันก็ซับซ้อนอยู่ครับจะมีกลิ่นของผักสมุนไพรสาหร่ายอะไรเงี้ย หอมอยู่อร่อย หวานหวานนิดๆนะลองชิมจิกุวะดู
ข้างในก็ได้เครื่องเยอะอยู่นะ
อืม อืมอร่อย
โอ้ น่ากิน อันนี้เป็นคิมบับนะคะที่เราสั่งมา สั่งหมูกับปูอัดใช่ไหมคะ โอเค
อืม ก็คล้ายๆข้าวปั้นแคลิฟอร์เนียครับ อร่อย กรอบๆ
อีกอย่างหนึ่งนะคะไฮไลท์ของเรานะคะ ไก่ทอดนะคะไก่ทัดคันจองเรามี2อย่างนะอันนี้จะเป็นสไปซี่นะคะ
กินไก่เผ็ดก่อน
อันนี้ก็จะเป็นน้ำผึ้ง นี่ชิมแบบสไปซี่ก่อนนะคะ มาต้องสั่งนะคะเมนูเด็ดแนะนำ
อร่อย เผ็ดเผ็ดหวานหวาน
ใช่
แซ่บ แซ่บหลาย
น่ากินมาก
เผ็ดเลยอ่ะ เข้ามางี้ครับ ข้าวไหม
ชิมไก่รสน้ำผึ้งของเขาอะค่ะ ได้ยินไหมเสียงกรอบ
เออ
อร่อยมาก หวาน หวานน้ำผึ้ง อร่อย นะคะเดี๋ยวเราลองมากินนะคะจ้าจำยอน ใส่กันนิดนึงนะ ว้าว เพิ่งกินครั้งแรกนะเนี่ยเดี๋ยวลองชิม แบบ หอมกระทะอ่ะ มันจะแบบ เค็มๆมันๆอ่ะ ลองชิมอีกรอบนึง คล้ายสปาเกตตี้ มันๆเค็มๆกินไปกินไปก็อร่อยนะ เนี่ยต้องกินผสมกันอย่างนี้ ว้าว
อืมหั่นครับหั่นสู้สู้
ต่อขนมปังปิดท้ายค่ะ นี่ อันนี้หน้าอะไรเนี่ย
คือหั่นไม่สุด
อ่านไม่สุดกลัวไม่สวยเขา
โอวัลติน
โอวัลตินทั้งสองอันเลยใช่ไหม
กลัวไม่สวย อืม
หน้าโอวัลตินจ้ะ นี่ก็ไม่แพงนะ5 บาทขนมปัง
กิน
หวานนมกับไมโล
ก็ค่ะ อืมขนมปังดีมากหนานุ่ม แล้วแผ่น25นี่ก็ไม่แพงเลยนะในขนมปังไซส์เนี้ยเนอะ ทั้งที่ใช้ขนมปังธรรมดาแผ่นเล็กๆก็คิดเท่านี้แล้ว20 25เนอะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการกิน ช่วยกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ